สวัสดีจ้าแอป อ่านี่ให้เห็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่เป็นรายได้ ช่องทางนี้เป็นรายได้ที่เขาเรียกว่ารายได้ต่อเนื่องหรือ passive income นะครับ เมื่อวานเอ่อเมื่อวานนี้มีคนเทรดอยู่สองคนนี่นะคนเทรดสองคนนะครับ วันนี้พี่ณก็นั่งทำงานส่วนอื่นอยู่ มันก็ทำเงินขึ้นมาให้ห้าเหรียญ คูณสามสิบก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สองคนทำรายได้ให้เราโดยที่เราไปทำอย่างอื่นได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวัน นึกภาพต่อนะ ที่พี่ณทุ่มเทเรื่องเทรดเพราะว่าจะเพิ่มจำนวนคนตรงนี้ อ่า สมมุติว่าตรงนี้เป็นสิบคน อ่าต่อคนประมาณห้าเหรียญต่อวันเราก็จะมีเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อวัน โดยที่เรา จะทำอย่างอื่น ในชีวิตประจำวันได้แบบสบายๆเลยโดยที่ไม่ต้องมามาดูตรงนี้ คนเทรดเราก็จะได้ตังค์คนเทรดเราก็จะได้ตังค์ อ่า ซึ่งตรงเนี้ยตรงเนี้ยพี่น้าได้ตังค์มาแล้วนี่ทั้งหมดนะ ดูนะเนี่ย payment เขาจ่าย จ่ายมาให้พี่ณแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญ นะครับตั้งแต่เท่าไหร่เนี่ย ปีปีสองพันสิบหกถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ก็ประมาณ สามแสนหก หมื่น โดยที่พี่ณนั่งนั่งนอนนอนก็มีรายได้ตรงนี้เข้ามา เนี่ย นี่คือรายได้ที่เรียกว่า passive income หรือการรายได้ต่อเนื่องซึ่ง ไม่ใช่คนทั่วไปก็จะทำได้นะต้องทุ่มเทแล้วก็พยายามมาก มันมุมมองพี่นะก็จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่ อ่าผู้หญิงที่มา คุยกับพี่นะก็เลยก็เลยเอ่อ บางทีก็รู้สึกว่าเอ๊ะไอ้ผู้ชายคนนี้มัน มันไม่ได้ทำหาอะไรเลยอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย เอาแต่โม้เอาแต่คุย แต่จริงๆพี่นะเป็นคนที่ทำงานหนักมากหนักมากนะครับเช้ายันเช้า เสร็จอย่างวันนี้เชื่อม เชื่อมหนึ่งงาน คุมพี่รันคุมงานแอร์หนึ่งงาน แล้วก็คิดวิธีเทรดสรุปวิธีเทรด ตั้งแต่เช้านะครับของเมื่อวานจนถึงเช้าของวันนี้ นะฮะ ตอนนี้ก็กำลังมานั่งอยู่หน้าเครื่องเพื่อที่จะสรุปจุดที่มันแข็งๆแล้วจะกดส่วนตัวได้ นะครับอ่ะอยากให้อยากให้เรียนรู้เพิ่มเติมเนาะ ว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่พูดแล้วลงมือทำ แต่แต่ละอย่างที่ทำเนี่ยโอ้โห มนุษย์มนาคนอื่นไม่ค่อยทำกัน นะ เอาละให้ข้อมูลเพิ่มเติมจ้ะ